หน้าไทยไปไม่กี่วันนี้เอง ตลอดงานเทศกาลของกัมพูชาที่ได้จัดขึ้นในญี่ปุ่นเหมือนกันกับไทยนั้น เชื่อไหมครับว่ามีคนมาร่วมงานแค่ 50,000 คนต่อวันเองนะครับคุณผู้ชม ทำเอาชาวเขมรเขาปลาบปลื้มอวดลงในโซเชียลและใน TikTok กันใหญ่เลยแหละครับ แต่เชื่อไหมครับว่างาน Thai Festival Japan ครั้งที่ 24 ที่ถึงคิวของไทยได้จัดขึ้นต่อจากกัมพูชานั้น มีคนมาเที่ยวงานเฉลี่ยแล้ว 300,000 คนต่อวัน ซึ่งมากกว่ากัมพูชาเลยทีเดียวละครับ ถือว่าคนญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญและฮิตติดเทรนด์วัฒนธรรมไทยกันไม่น้อยเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชม
อะไรขึ้นกับชาวเขมรหรือว่าชาวกัมพูชาที่จัดงานชิงหน้าตัดหน้าคนไทยไปนะคะ ทุกท่านค่ะที่ญี่ปุ่น แต่ว่าชาวญี่ปุ่นไม่ให้ความสนใจเลยค่ะ ทั้งที่จัดงานก่อนไทย แต่ว่าเฉลี่ยแล้วคนที่ไปร่วมงานไม่ถึง 5,000 หรือ 50,000 คนเท่านั้นเอง แต่พอไทยจัดนะคะทุกท่านค่ะ เฉลี่ยแล้วคนที่ไปร่วมงานวันละ 300,000 กว่าถึง 400,000 กว่าคน โอ้โห พี่น้องคะ อย่างนี้เลยเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าต่อให้คุณจะพยายามอยากให้เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน ต่อให้คุณพยายามอยากจะเคลมยังไงก็ไม่สำเร็จนะคะ พี่น้องคะ เรื่องเล่าจะเป็นแนวใดนะคะ เดี๋ยวเฮามาฮับชมฮับฟังนะคะ แพรวาก็จะขอรีแอคชั่นนะคะ ปุกกี้ TH นะคะ ช่อง YouTube ท่านนี้ให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านได้ฮับชมฮับฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้า ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว และก็ทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า ทุกท่านค่ะเนาะ เขาบอกว่ากัมพูชาซิงจัดงานตัดหน้าไทยนะคะ ทุกคนที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ชาวญี่ปุ่นดันมางานไทยจนล้นนะทุกคน อย่างที่เราไม่คาดคิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะ พี่น้องค่ะ ที่โตเกียวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะคะ การจัดงานเทศกาลไทยนะคะ พี่น้อง กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในหนึ่งในญี่ปุ่น โดยจัดขึ้นที่สวนสาธารณะนะคะ โยโยกินะคะทุกคน กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นประจำทุกปี และปีนี้ไทยเริ่มเตรียมงานห้างร้านบูธต่างๆนะทุกคน ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 12 พฤษภานะคะพี่น้องคะ และระยะจัดงานก็แค่วันที่ 11 ถึง 2 12 พฤษภาเท่านั้นแต่ล่าสุดนะคะทุกคนการท่องเที่ยวไทยได้ร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่นนะคะทุกคนตีตลาดจัด 3 งานเทศกาลตลอดเดือน พฤษภาถึงมิถุนายน 67 ในประเทศไทยนะคะนำสินค้าและ อะไรต่างๆที่เราจะไปร่วมงานค่ะแต่ล่าสุดทุกท่านค่ะไม่รู้จะทำยังไงค่ะชาวกัมพูชาทนไม่ไหวตัดงานซิงหน้าไทยแต่สุดท้ายค่ะ ผิดคาดค่ะทุกท่านคนไปงาน ลาวแค่ไม่กี่พันคนเท่านั้นเองนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจากก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเทศกาลไทยแห่งแดนปลาดิบที่มีการจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 24 ณ เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดยสื่อญี่ปุ่นและยูทูบเบอร์ต่างได้แห่แชร์คลิปกินเที่ยวงานเทศกาลนี้กันรัวๆเลยนะครับ จนกระทั่งข้างบ้านได้อิจฉาตาร้อนกันหนาหูถึงขนาดบอกว่างานไทยหรือจะใหญ่สู้กัมพูชาได้แต่จะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่ากัมพูชานั้นเขาเพิ่งจะจัดงาน festival ชิงตัดหน้าไทยไปไม่กี่วันนี้เองตลอดงานเทศกาลของกัมพูชาที่ได้จัดขึ้นในญี่ปุ่นเหมือนกันกับไทยนั้นเชื่อไหมครับว่ามีคนมาร่วมงานแค่ 50,000 คนต่อวันเองนะครับคุณผู้ชมทำเอาชาวเขมรเขาปลาบปลื้มอวดลงในโซเชียลและใน TikTok กันใหญ่เลยแหละครับแต่เชื่อไหมครับว่างาน Thai Festival Japan ครั้งที่ 24 ที่ถึงคิวของไทยได้จัดขึ้นต่อจากกัมพูชานั้นมีคนมาเที่ยวงานเฉลี่ยแล้ว 300,000 คนต่อวันซึ่งมากกว่ากัมพูชาเลยทีเดียวละครับถือว่าคนญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญและฮิตติดเทรนด์วัฒนธรรมไทยกันไม่น้อยเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชม ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าประเทศไทยและกระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประสบความสำเร็จเป็นปีที่ 24 อย่างต่อเนื่องเลยนั่นเองครับแอดจึงจะเปิดคลิป festival บางส่วนที่ทางญี่ปุ่นได้เปรียบเทียบการจัดงานระหว่างไทยและกัมพูชาที่จัดขึ้นสถานที่เดียวกันแต่ต่างกันคนละช่วงวันและเวลานั่นเองครับให้คุณผู้ชมได้ลองตัดสินใจและพิจารณาเปรียบเทียบดูว่านักท่องเที่ยวไปงานของประเทศไหนมากกว่ากันเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับ
សម្រាប់បងប្អូនដែលកំពុងតែមានកាត SBI បងប្អូនអាចមកទទួលសន្លឹកឆ្នោតសម្រាប់ចាប់
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมได้ดูคลิปบางส่วนแล้วมีข้อเปรียบเทียบแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ โดยข้อมูลจากเพจ Thai Festival Japan 2024 ทางเพจได้อัปเดตและแชร์ภาพบรรยากาศในงานที่กรุงโตเกียวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ การจัดงานเทศกาล Thai Festival กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดหนึ่งในญี่ปุ่น โดยจัดขึ้นที่สวนสาธารณะโยโยงิกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นประจำทุกปี และปีนี้ไทยเริ่มเตรียมงานห้างร้านบูธต่างๆ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 พฤษภาคม และระยะเวลาการจัดงานจริงก็คือวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 เท่านั้น ล่าสุดนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่น ตีตลาดจัดงาน 3 เทศกาลตลอดเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนปี 67 ซึ่งตลอด 2 เดือนนี้ประเทศไทยได้มีโอกาสนำสินค้าและวัฒนธรรมของไทย รวมถึงอาหารเมนูต่างๆ ของประเทศไทยมาร่วมจัดแสดง ร้านค้าชั้นนำในงาน Thai Festival ไม่พูดถึงงาน Festival Thailand ทั้ง 3 งานนี้ไม่ได้ งานแรกนั้นก็คือ Thai Festival โตเกียว 2024 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 24 ได้จบลงไปที่ผ่านมานี้ ณ สวนสาธารณะโยโยงิ กรุงโตเกียว โดยมีผลิตภัณฑ์สินค้าไทยมากกว่า 80 คูหาแสดงในงาน ทั้งมีการแสดงจากดาราศิลปินมากมายเลยทีเดียวครับ แสดงจากดาราศิลปินมากมายเลยทีเดียวครับ ครั้งต่อไปที่จะจัดขึ้นนั้นภายในห้างมูจิ จะพิจารณานำสินค้าไทยที่มีศักยภาพมาจัดจำหน่ายเพิ่มเติมผ่านห้าง แล้วก็งานครั้งที่ 3 ที่จะจัดในเดือนมิถุนายนจะจัดภายในเบเชียเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือเป็นห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียง จะมีการกำหนดจัดงานภายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ โดยกระจายสินค้า Thai Festival Japan ทั้งหมด 133 สาขาทั่วประเทศญี่ปุ่น ซึ่งล่าสุดก็มีการจัดจำหน่ายผลไม้ไทยแล้วบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะกล้วยหอมไทยที่นำมาจำหน่ายเป็นล็อตแรกนั่นเอง เทศกาล Thai Festival นี้เป็นความร่วมมือจากภาครัฐ และภาคเอกชนรวมถึงพันธมิตรที่ได้นำสินค้าและกิจกรรมของไทยมาจัดแสดงและจัดจำหน่าย เช่น บูธผ้าไทยจากโครงการผ้าไทยใส่สนุกนำเสนอผ้าไทยด้วยฝีมือช่างไทยนิวกรีนเพื่อมาจัดแสดงภายในบูธทั้งกางเกงประจำจังหวัดของไทย เพื่อให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้ถึงวัฒนธรรมของไทย รวมถึงผู้ที่เข้ามาร่วมงานได้มีโอกาสจับฉลากลุ้นรับของรางวัล เช่นกางเกงประจำจังหวัด และบูธอาหารไทย ผลไม้ไทย รวมถึงไทยเอนตาเมะที่นำอุตสาหกรรมบันเทิง เพลง ละคร ซีรีส์ ภาพยนตร์และศิลปิน T-Pop พร้อมกับนักแสดงศิลปินที่มีชื่อเสียงภายในประเทศไทยมากกว่า 20 ชีวิต ที่เข้ามาร่วมแสดงในงาน และงานนี้ก็มีวง 4EVE มาร่วมแสดงในงานด้วยนั่นเองครับ ถือว่าได้เสียงตอบรับจากแฟนคลับชาวญี่ปุ่นที่มารับชมภายในงานนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว กระแสซีรีส์ของไทยที่มีชื่อเสียงก็คือซีรีส์วายมีการตอบรับจากแฟนคลับญี่ปุ่นพอสมควรอยู่แล้วนั่นเองครับ การจัดงานในปีนี้ทำเอาชาวญี่ปุ่น และนักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมในงานต่างแสดงความคิดเห็น เปรียบเทียบการจัดงานระหว่างไทยกับกัมพูชาที่จัดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นของปีนี้แอดก็จะนำความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่น และนักท่องเที่ยวมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันเดี๋ยวไปรับฟังกันเลยครับ ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นท่านแรกท่านนี้นะครับเขาได้พูดถึงงาน festival ที่ทางเขมรได้จัดขึ้นก่อนไทยไปเขาได้ตั้งข้อสงสัยไว้ว่าทำไมมีแต่อาหารไทย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบในคอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวในญี่ปุ่นเขาได้บอกไว้ว่า ใช่ส่วนใหญ่ที่คุณเห็นนั้นเป็นอาหารไทย ชาวเขมรส่วนใหญ่ หลงใหลในวัฒนธรรมและอาหารของไทย งานของกัมพูชาถึงมีอาหารไทย ความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ท่านนี้เขาได้บอกไว้ว่า ฉันเคยไปเที่ยวประเทศกัมพูชา มีสำเนาหลายอย่างที่เหมือนกับประเทศไทย ฉันรักประเทศไทยและจะไม่ไปเที่ยวกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับท่านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติเช่นกันเขาได้บอกไว้ว่าแปลกใจว่าทำไมกัมพูชาถึงเอามวยไทยไปแสดงที่ญี่ปุ่นใครๆก็รู้ว่ามวยไทยคืออะไร ความคิดเห็นท่านนี้เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าสินค้าที่จัดแสดงในงานมีเพียงแค่วัฒนธรรมไทยเครื่องแต่งกายและอาหารไทยอันนี้เขาก็ได้พูดถึงงาน Cambodia Festival นะครับ ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นเช่นกันนะครับท่านนี้เขาได้พูดถึงการจัดงานของประเทศไทยได้บอกไว้ว่า สวัสดีเทศกาลไทยนั้นน่าสนุกคนเยอะกระแสตอบรับดีมากรอชมคลิปไทยต่อไปนะคะครับและเจ้าของช่องนี้เขาก็ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าขอบคุณมากนะครับเห็นคนเยอะตกใจเหมือนกันเลย ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นท่านต่อไปนะครับท่านนี้ก็ได้บอกไว้ว่า เทศกาลไทย Festival มีแผงขายอาหารมากมายช่างดูน่าอัศจรรย์และสนุกจริงๆและความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านนี้ก็จะเป็นท่านสุดท้ายนะครับเขาได้บอกไว้ว่าฉันไปมาแล้วเมื่อวานช่วงบ่ายงานนี้คนเยอะมากจริงๆฉันได้ไปดูวง 4EVE บนเวทีด้วยซึ่งสนุกมากๆเลย ครับและนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับที่แอดได้คัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันและคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นระหว่างการจัดงานของไทย Festival กับ Cambodia Festival ถ้าคุณผู้ชมท่านใดได้ไปเที่ยวงานนี้มาแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นในใต้คอมเมนต์นี้ให้ฟังหน่อยนะครับและคลิปนี้ผมฟุกกี้ทีเฮดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ทุกคนทุกท่านค่ะก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยเพิ่นว่ามีความคิดเห็นยังกันยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะบอกเลยว่า เรารู้สึกละอายแทนนะคะพี่น้องค่ะคือเขาบอกว่า ไม่อยากเชื่อเนาะว่าเขาจะกล้าทำนะ ความคิด ก็จะเลอะเลอะตามภาษาเด็ก ตัวตลกชิงจัดก่อนไทยก๊อปปี้ชุดไทยอาหารไทยกางเกงช้างไทยทั้งหมดในขณะที่ จมอยู่กับการก๊อปปี้แปะธงชาติแต่ว่าไทย เราเริ่มต่อยอดโดยโปรโมทซีรีส์ดนตรีวัฒนธรรมประยุกต์และก็วิถีชีวิตชนบทนะคะแต่ละภาคส่วนมันเป็นที่ ในแต่ ไหนมาแล้ว ผู้นำคือเราจะต้องรู้ว่าเราจะควรจะมีวัฒนธรรมของตัวเองยังไงอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เขาบอกแล้วคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าเขมรคิดจะดับรัศมีไทยในญี่ปุ่น แต่บอกเลยนะคะว่าคิดผิดแล้วเพราะว่าหยุดเถอะเขมรสู้ไทยไม่ได้สู้ไปก็เหนื่อยเปล่าอันนี้คือจริงๆเราต้องยอมรับทุกท่านค่ะเราสู้ไปก็เหนื่อยเปล่าเรารู้อยู่แล้วเราเอาอะไรไปสู้แค่นั้นเองนะคะเขมรขาดลักษณะความเป็นตัวเองพยายามจะเป็นคนอื่นเท่ากับ ว่าเดินตามหลังคนอื่นเสมอนะ อันนี้คือเรื่องจริงทุกท่านค่ะเนาะ ถ้าหากว่าเราพยายามที่จะเป็นคนอื่น เราเหมือนจะเดินตามหลังคนอื่นตลอดโดยที่เราไม่รู้ว่าเราไม่มีประสบการณ์ของตัวเอง และเราจะรู้ว่าเราไม่มีอะไรที่จะเป็นของตัวเองเลย นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ทุกท่านค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมสนับสนุนด้วยการดูโฆษณาให้น้องแพรวาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ